เอาสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาว YouTube หลักกา เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาบรถไทยซิ่งครับกราบสวัสดีไปยังแฟนเพจบาบรถไทยเงินล้านครับ ห้อยเมื่อนี้คอย เอา ซี เจ็ดศูนย์แปด เข้ามาคือกันเลยเว้ยงาน Service Day ตัวนี้เป็นของสาขาศรีเมืองยนต์ ผู้ตาศรีเมืองยนต์สาขาม่วงสามสิบครับ เอารถมาซ่อมและแจกเขาพร้อมมาท่าน พ่นโอ้ยส่วนรถก็ได้เขาก็ได้กิน แน่นอนบ่มีอวดมีอยาก แน่นอนวันนี้ผมพามาบูเดี๋ยวพาเบิ่งทีละขั้น โอ้อันเพิ่นว่าอันผู้ไข่กูมูได้เสือว่าท่านบ่
โอ้ยหวานเฮากับไข่อยู่เด้
โอ้แน่เฮ็ดจังไดซั่น
มีอยู่บ่บานนี้
ขอรีวิวให้หนูหน่อยดิล่ะ
รีวิวแนวใด
นี่เดี๋ยว
โอ้รีวิวรถ
<laughs>
พุ่นแล้วพอจะซ้ำตัวพุ่นแล้ว
โอ้ยจัดจัดการบ่
อย่าขำซื่อๆเอาโลด เอาเลย อย่าขำซื่อ
บ่มีแห้งเลย
อ่ะวันนี้เพิ่นกามาโซ่สองคันนะนี่ก็พี่ใหญ่ตระกูล L ครับคูโบต้า L ห้าสองสองแปด โสมใหม่ล่าสุด แล้วก็ ดี ซี เจ็ดสิบ G Pro นะ รถเกี่ยว ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยม ขี่รถไปไซนี่ก็พ่อแน่นอนครับ ดี ซี เจ็ดสิบ เอาเดี๋ยวสิพาเบิงเทละอันเทละอย่าง ก่อนอื่นพาเบิงคันนี้ก่อนมันอยู่มอ ดี ซี เจ็ดสิบ G Pro มีโปรโมชั่นอิหยังแน่ จองซื้อมานี่พิเศษ ดาวเริ่มต้นนี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลด สูงสุดที่แสนสองว่าท่านบ้า ปาติโท สำหรับลูกค้าเกรด A พัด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 บวก เอาไปเลยแสนสองส่วนลด ดาวสิบเปอร์เซ็นต์บอด ห่วยได้ใส่เงินเจ้าของอยู่บ่หรอมันมันก็บ่ได้ใส่แล้วเนี่ยนี่โอ้แน่นอนแต่ว่า ก็สิได้ใส่แน่น้อยหนึงอยู่ดอกเพราะว่ามันอาจจะมีนั่นนี่นี่นั่นก็สิบ่หลายบาทเอา ผ่อน สูงสุด แปดสิบห้างวด แล้วก็ลูกค้านะครับ เกรดล่องท็อปลงไปหรือว่าลูกค้าทั่วไปก็ ส่วนลดก็ แปดหมื่นครับ ดาวสิบเปอร์เซ็นต์ก็ใส่เงินรับรถอยู่ประมาณสามหมื่นกว่าบาทสำหรับ ดี ซี เจ็ดสิบ G Pro เนาะ เอา ผู้ใดสนจิตสนใจเดี๋ยวแจกเบอร์โทรซะก่อนคูโบต้าสีมงยนต์สาขาม่วงสามสิบ ศูนย์หกสาม สามสองสามแปดหกเก้าเก้า อ่า ต่อไปมาเบิ่งนี่ครับคูโบต้า L ห้าสองสองแปด แอล ห้าสองสองแปด รุ่นใหม่ตระกูล L พี่ใหญ่สุดเลยครับ มีตั้งแต่ แอล สามสองสองแปด แอล สี่ศูนย์สองแปด แอล ห้าสองสองแปด ตัวนี้เอามาโซ่เป็นรุ่นใหญ่ของตระกูล L นะครับ ตัวนี้ก็ ราคา แปดแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อย กับอุปกรณ์สามอย่างครับ ซื้อจองมานี่กับฟรีดาวไปเลยว่าสั่นนะครับแจกเบอร์โทรศัพท์อยู่เก้าละ ศูนย์หกสาม สามสองสามแปดหกเก้าเก้าครับ กับผ่อนกับโอ้ แปดปีกันเลยทีเดียวเอาถือว่าผ่อนสบายสบายครับ ฟรีดาวก็ได้ สำหรับผู้ใด อยากจัดแบบฟรีดาวให้ว่าจกแต่กระเป๋ามาเลยเอารถเมื่อเฮือนครับใส่ฟรีไปเลยหกเดือนมาสั่น เอาสำหรับผู้ได้เอาห้าสองสองแปด เป็นเครื่องยนต์สี่สูบเลี่ยงเสียงหวาน ไม่มีเทอร์โบนะครับ สี่วาล์วต่อหนึ่งลูกสูบ อ่ะ แน่นอนแน่นอน ฟังทบุญกาสิเป็น งาน service งาน service เขาใกล้ว่าได้มันอยากมีหมอลำจักหน่อย ติดลิขสิทธิ์ไว้คือหยังนี่ อ้าวป้าป๋าเรารถ ร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงเพราะว่ามันออกมาได้ศูนย์หมู่บ้านนี่โอ้แบบงาม เอามา service โอ้ย ว่ารถออกมาจากศูนย์นี่มีแต่คันงามๆกี่ต้มบ่ท่านได้เฮียใส่หัวน็อตพออันเนาะ โอ้รถพอเราแบบใหม่ รถร้อยเจ็ดสิบกว่าชั่วโมงก็ได้นี่ นั่นโอ้ซับโดด โอ้แน่นอนแน่นอน เอา กะ เพิ่น service นี่กะ สิบเปอร์เซ็นต์ครับส่วนลดถ้าเกินหนึ่งพันบาทก็มีส่วนลดเดี๋ยวผมบ้าไปเบิ่ง ดี เพิ่นทยอยกันเอาไปเลยครับแต่ว่าก็ยังหลายอยู่ ดี ผ้ายางไปเบิ่งเขากัน L สามหก เอส พี ห้าสิบ เอส พี แล้วก็ สี่เจ็ด เอส พี ครับผม ยางหัวอีกแล้วก็ อีหยังนี่ขั้นนี่สามหกรุ่นเก่าเสากลม แล้วก็เป็น สี่ศูนย์ เอส พี แล้วก็เอานี้เบิดละซุ่มนั่นแล้วก็สามหกอยู่ขั้นหนึ่ง เอา ตอนนี้เพิ่นก็ กำลังรับประทานอาหารแต่ว่า โอ้ดีอยู่ครับโครงการเนี่ยนี่แจ๋วแจ๋ว เสียบงบไปได้หลายเติบเนาะ บ่ได้เสียค่าสร้างเลยเว้ย
โอ้ยไปเลยสิ
อ่ะพาลงมาเบิ่งทั้งผีเก่า ห้าสองสองแปดโอ้มักอยู่มักอยู่ ขึ้นนั่งเบิ่งมันโก้บ่ขออนุญาตกล้วยขึ้นนี่เด้อครับ เอามุมมองเดียวกันละขั้นไผนั่งก็ได้ นั่นนั่งคือตะบันโอ้ โอ้แบบโก้เลย คึกดีครับ ผมลองมึงล่ะรอบต้นจัดแห้ง แต่ก็บ่อยากเทียบดอกกับตัวห้าสิบแต่ว่า ตามที่ตอนเปิดโตใหม่ๆผมไปลองอะ โอ้จัดรอบต้นนี่จัดดีครับ เหยียบนี่ปืดปืดปืด ต้นนี่จัดดีขนาดเอาขึ้นนั่งทั้งรถบานรีวิวไปเลยตัว โอ้โปรโมชั่นดีออกมาเนี่ยนี่เฮาคิดอยากซ่อมอันใดเอามาเฮ็ดเนี่ยนี่มันส่วนลดมันหลายครับ ดีเลย ดีไปละคันหนึ่ง คันนี้เพิ่นเอามาเฮ็ดหยังล่ะ น่าสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องคือกันมั้งนี่ โอ้มีหวีดพร้อมนั่น ไปไปพอไป สี่สิบ เอส พี โอ้เขา คือสิทนตัดเสียงเพลงออกแล้วบัด